เมย์จะมากิน wrap ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไส้แน่นมาก เออ เฮ้ย อร่อยอะ <laughs> ถ้าเทียบกับร้านเมื่อกี้มันจะแบบกรอบๆ มีหนังเยอะ อันนี้ก็คือจะมีเนื้อเยอะ สวัสดีค่ะ เมจินะคะ วันนี้เมย์ก็จะมากินอาหารที่ฮิตมากๆในช่วงนี้นะคะ นั่นก็คือติ๊ง wrap นั่นเอง ช่วงนี้นะคะเมย์ก็เห็นหลายๆคนอ่ะกินกันเยอะมากๆเลยนะ เมย์ก็เลยอยากกินตาม ซึ่งวันนี้ก็คือตามชื่อคลิปเลยนะ เมย์จะมากิน wrap ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า challenge วันนี้เราจะได้กิน wrap อะไรบ้าง คอนเซปต์ก็คือเหมือนเดิมเลย เริ่มตั้งแต่มื้อเช้ากลางวัน เย็น ทุกอย่างที่เรากินในวันนี้จะต้องเป็น wrap เท่านั้น อย่างอื่นเราจะไม่กินนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะไปโอเคค่ะ เมนูแรกของเราก็ได้มาแล้วนะคะ เป็น wrap ร้านดังโอกะจูนั่นเอง จะบอกว่ามันเย็นแล้วอะเพราะว่าเมย์สั่งมาตั้งแต่เก้าโมงเช้า เพราะว่าตอนแรกอะเมย์เห็นทุกคนบอกว่ามัน rare item มากๆนะ กดเข้าไปก็คือหมดตลอดของหมดตลอด แต่ตอนเนี้ยของก็ยังมีอยู่นะ แล้วเราจะรีบสั่งมาตั้งแต่เก้าโมงเช้าทำไมเนี่ย ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็คือรีบสั่งดีกว่าเราของหมดเนาะ อันนี้เมย์ก็สั่งเป็น wrap แซลมอนครีมชีสเสิร์ฟคู่กับเชฟ แต่ว่าวันนี้เราจะกินแต่ wrap นะ แสดงว่าอีกอย่างที่เขาให้มาเราก็กินไม่ได้ดิ เขาก็จะมาเป็นซองแบบนี้นะคะ อย่างแรกเลยที่เราได้ก็คือเลมอนนะ อันนี้คืออะไรลูก เลมอน อย่างที่สองนะคะ เป็น chips ที่เขาบอก ขอแอบชิมนิดนึงได้ไหมอะทุกคน ไม่ได้หรอ อยากกินอะแต่วันนี้จะกินแต่ wrap ไง เพราะฉะนั้น chips เราก็ไม่ได้กิน อ่ะเมจิให้ อันนี้นะคะก็คือสลัด wrap ครีมชีสโห มันใหญ่มากเลยอะทุกคน มันใหญ่เท่าหน้าเมย์เลยอะ โอ้ ใหญ่มาก ปกติ wrap ที่เมย์เคยกินมันจะไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ อันนี้มันดูไส้แน่นมาก อืม หนูเก็บอาการหน่อยได้ไหมอ่ะ เรามาลองกิน wrap ของโอกะจูกันค่ะ อืม เป็นแบบเหมือนมีครีมชีสแล้วก็น้ำสลัดที่เมย์เลือกเป็นน้ำสลัด Thousand Island มันก็เลยจะมีความนัวๆนะคะ อันนี้คืออะไรอ่ะ เมย์ไม่ชอบกินเลยอ่ะ เออ มันคือมะเขือเทศทุกคน เมย์เกลียดมะเขือเทศ จริงๆเขาก็มีแบบสามารถ ดี ไอ วาย ได้นะ แต่เราลองกดเป็นแบบแซลมอนครีมชีสมา เพราะว่าเมย์เห็นเมนูเนี้ยดังมากๆใน TikTok อืม เขามีถั่วแดง อันนี้เป็นถั่วแดงแล้วก็สีส้มๆเป็นแซลมอน แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นผักกาดแก้วนะคะ วัตถุดิบก็คือโอเค สดไม่แย่ อร่อย <laughs> มันใหญ่มากจริงๆทุกคน แต่ที่เหลือเราจะใส่เลมอนนะคะ ติ้ง อ๋อ ทุกคนมันเป็นอะไรที่กินยากมากเลยอะมันกินยังไงให้ไม่เปื้อนวะ อิ่มแล้วทุกคนไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนเที่ยงนะคะ แล้วมาดูกันว่า wrap ชิ้นต่อไปที่เมย์จะกินคือรสอะไร โอเคค่ะ มื้อเที่ยงแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เมย์ว่าจะขับรถไปดูตามพวก drive thru ของร้านฟาสต์ฟู้ดต่างๆ เขาน่าจะมี wrap ขายนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเราจะได้อะไรมากินบ้าง โอเค เรามาถึง Kfc แล้ว เมย์เดาว่า Kfc น่าจะมี wrap ขายนะ เดี๋ยวเราขับไปถามพี่เขากัน
Kfc สวัสดีครับ
มี wrap ขายไหมคะ
มีครับ
เอาเป็นอันนึงอะค่ะ
รับอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ
เอาเท่านี้ค่ะ
สามสิบเก้าบาทครับ
เฮ้ยข้าวโคนของ Kfc สามสิบเก้า บาทเองอะถ้าเทียบกับที่อื่นคือถือว่าถูกมากๆเลยนะ เดี๋ยวเราต้องมารอดูว่าชิ้นมันเล็กไหมเดาว่าอาจจะเป็นแบบชิ้นเล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะ ราคาก็เลยน่ารัก ขอบคุณค่ะ ไม่จอดรถแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเรามาลองกินของ Kfc กัน มีซอสมะเขือเทศให้แล้วก็ซอสพริกให้ แล้วก็อันนี้เป็น wrap ของเขานะคะ ขนาดก็คือประมาณนี้นะคะ เอ้ย มันก็ไม่ได้เล็กมากขนาดนั้นนะ ราคา สามสิบเก้า บาทถือว่าโอเคเลย ข้างในก็จะเป็นไก่ทอด แล้วก็มีเป็นซอสของเขานะคะ มาลองชิม wrap ไก่ทอดกัน เฮ้ย อร่อยอะ <laughs> ถ้าใครชอบกินไก่ทอดต้องชอบ wrap ไก่ทอดแน่ๆ ข้างในมันเป็นเหมือนซอสครีมชีสอะ <laughs> มันอร่อยมากเลยอะเมย์หยุดกินไม่ได้เลยทุกคน มื้อเที่ยงของเราก็คือยังไม่อิ่มอ่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะแวะกลับบ้านเมย์ขอแวะมื้อเที่ยงอีกร้านหนึ่งนะคะ เมย์เห็นตรงนี้ก็มีร้านฟาสต์ฟู้ดอีกที่หนึ่งน่าจะเป็นร้านเท็กซัสนะคะที่อยู่ติดกัน ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาจะมี wrap ขายไหมนี่ทุกคนที่นี่ก็มี wrap นะคะ มีตั้งห้ารสชาติได้เลือกอะแต่ว่าทุกอันคือเป็นไส้ไก่หมดเลย อันไหนอร่อยคะ The Wrap
ชอบทานเผ็ดไหมคะ
ทานได้ค่ะ
ทานได้ก็จะเป็นจะเป็นตัวเนี้ยสองตัวนี้อร่อยถ้าตัวเนี้ยคือตัวใหม่
อ๋อ
อันนี้อยากให้ลอง
ได้ได้เอาเป็นอันนั้นเลยค่ะ ไป นี่นะคะที่เราได้มา เราก็แอบขึ้นมากินบนรถเงียบๆคนเดียวนะคะ เพราะไม่เขินคนเต็มร้านเลยเขาบอกว่ามันเป็น wrap ไก่ทอดเหมือนกัน แต่ว่ามันจะพิเศษที่ซอส เพราะว่าเขาจะใช้เป็นซอสศรีราชา นี่จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะมีผักด้วย อย่าง Kfc ที่เราลองนะคะ มันจะไม่มีผักอ่ะ อันนี้เขาจะมีผักให้ด้วยนะคะ ข้างใน แต่ข้างในคล้ายๆกันเลยนะ คือเป็นไก่ทอดแล้วก็มีซอสชีสชีสซอสข้างในประมาณนี้นะคะ คล้ายๆ Kfc เลย ก็คือจะมีความเยิ้มๆชีสชีส อุ๊ยแต่ไก่ทอดร้านนี้รู้สึกว่าได้เนื้อเยอะ ถ้าเทียบกับร้านเมื่อกี้มันจะแบบกรอบๆ มีหนังเยอะ อันนี้ก็คือจะมีเนื้อเยอะ อือหือ โอเคค่ะทุกคนเมย์กลับมาถึงบ้านแล้วตะกี้เมย์แบตหมดนะ เมย์รู้สึกว่า wrap ไก่ทอดอร่อยมากทุกคนจริงๆอร่อยทั้งสองร้านเลยนะ ถ้าร้านที่สองที่เราทานนะซอสมันจะมีความ unique กว่านะคะ มันจะแบบเผ็ดๆเค็มๆมันๆนะ แต่ร้านแรกก็คือไก่กรอบมากๆเลยเมย์ชอบอ่ะ การเอาไก่ทอดมาใส่ใน wrap คืออร่อยมากอ่ะ โอเค ตอนนี้ก็บ่ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมากินอาหารว่างกัน อาหารว่างของเราจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนะคะ นอกจาก wrap อีกแล้วเมย์ก็ได้สั่งอันนี้มานะคะ เป็นเมนู wrap จากร้านอาหารญี่ปุ่นเจ้าหนึ่ง ซึ่งเขาทำ wrap ออกมาเป็น wrap ซูชิมันเป็น wrap ที่เมย์ไม่เคยเห็นมาก่อน เมย์สั่งมาสองรสนะคะ รสแรกเป็นรส spicy ไก่ทอด แล้วก็อีกรสเป็นรสซีฟู้ด เดี๋ยวมาลองซีฟู้ดก่อน วันนี้กินไก่เยอะแล้ว หน้าตาจะเป็นยังไงอะ กินเป็นซีฟู้ดเลยอะโอ๊ะกินยังไงอะเขาออกมาเป็นอย่างนี้เลยทุกคน มันเหมือนข้าวปั้นที่ยังไม่ได้หั่นอะถ้าเราไปร้านซูชิเขาก็จะหั่นชิ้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 นอันนี้ก็คือมาเป็นแท่งเลย ข้างในก็จะมีเป็นทูน่าแซลมอนไข่แล้วก็ผักเดี๋ยวมาลองซิ อืม อืมมันคือซูชิดีๆนั่นเอง แต่อร่อยกินแทนข้าวได้เลยอะเรามาลองอีกรสชาติกันบ้างเป็นรส spicy ไก่ทอด ไก่ทอดซูชิไม่เคยเห็นเป็นอย่างนี้นะคะ นอกจากไก่ทอดข้างในเขายังมีเฟรนช์ฟรายด้วย ว้าวมาก เป็นเหมือนซูชิของทอดอันเนี้ย แต่เมย์รู้สึกไม่ชอบรสซีฟู้ดมากกว่า มันเข้ากันกว่านะ เมย์รู้สึกแปลกๆซูชิกับไก่ทอดมันแอบงงนิดนึง มื้อของว่างของเราก็ประมาณนี้เลยค่ะ บ๊ายบาย โอเคค่ะทุกคน เมื่อกี้เมย์เผลอหลับไป ตอนนี้ก็เพิ่งตื่น แล้วตอนนี้ก็คือเป็นเวลาสี่ทุ่มครึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้ร้าน wrap ทุกที่ก็คือปิดหมดแล้วนะ งั้นเอางี้ไหมเดี๋ยวเราจะมาทำ wrap เอง ใส่ทุกอย่างที่เราอยากกินลงไป ไปเดี๋ยวเราไปที่ห้องครัวกัน เชฟเมย์กลับมาแล้วค่ะทุกคน โอเค แล้วนี่ก็คือวัตถุดิบที่เมย์หามาได้นะคะ มอสซาเรลล่าชีส มีเป็นชีสสองแบบปูอัดนะคะ ผักคอส เนื้อไก่ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ใช่ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะใส่อันนี้ลงไปใน wrap ของเราด้วย อยากรู้ว่ามันจะแบบรสชาติเป็นยังไง จะอร่อยไหม ขอหั่นผักหั่นไก่เตรียมวัตถุดิบทั้งหมดก่อนนะคะ อุ้ยอันนี้น่ากินมากทุกคน จะบอกว่าบะหมี่อันเนี้ยคือเป็นบะหมี่อีกอันที่เมย์ love มากนะ ช่วงนี้คือกินบ่อยมาก แต่เมย์ลองชิมก่อนว่ามันได้ยัง อืม กินตอนห้าทุ่มคือฟินสุดๆอะ และนี่ก็คือผลงาน wrap ของเมย์นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ อันแรกที่เราทำก็คือเมย์ใส่ไก่ลมควัน แล้วก็ใส่ชีส แล้วก็ใส่ผักกับซอสมะเขือเทศ อันนี้ก็คือแบบ basic ว่าเหมือนแบบ wrap ทั่วไป แต่อันนี้เป็นอันที่เมย์คิดสูตรเองแบบมั่วๆนะ แล้วก็ไม่มีใครทำแน่นอน มันเป็น wrap ใส่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป แล้วก็ใส่ปูอัด แล้วก็ตกแต่งด้วยผักนิดหน่อยนะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันก็แบบเหมือนไม่ใช่ wrap เท่าไหร่นะ เหมือนพิซซ่าเลยอะเพราะเจ้าตัวแป้งมันไม่ค่อยติดกันเลยอะอย่างตัวแรกนะมันน่าจะติดกันเพราะชีสกับซอสมะเขือเทศ แต่อันนี้ก็คือไม่ใส่ซอสไปนิดนึงอะนะแต่มันก็คือแบบยังไม่ค่อยติดกัน เพราะฉะนั้นเมย์จะมาทำ wrap อีกรอบหนึ่ง ไง กรอบมากแป้ง ประมาณนี้ เฮ้ย มันก็ดูแบบเป็นแบบ wrap อยู่นะ อืมพูดได้คำเดียวเลยว่างง ตอนแรกมันอร่อยสักพักมันก็เริ่มไม่อร่อย แล้วก็อร่อย แล้วก็ไม่อร่อย ไม่รู้อร่อยหรือไม่อร่อย ถ้าเราทำเองเราก็จะบอกทุกคนว่าอร่อย เดี๋ยวลองอีกอันหนึ่ง อันนี้ก็คือเป็นแบบปกติเลยไก่ชีส อืมตัวนี้อร่อย ไอตัวไก่นะคะ มันจะมีรสชาติมากขึ้น เพราะว่าเราใส่ซอสมะเขือเทศเยอะกับใส่ชีสเยอะมาก คือตอนแรกอะที่ทุกคนเห็นเมย์อะเทชีสลงไปในกระทะ เมย์ตั้งใจจะทำแบบนี้แบบที่เป็นขนมปังเคลือบชีส แล้วเวลาที่เรากัดอาจจะได้ความ crunchy ของชีสที่เคลือบอยู่ด้านนอกนะ แต่เมย์ซื้อชีสผิดไปซื้ออะไรมอสซาเรลล่าชีสยืดๆ มันก็เลยทำไม่ได้นะคะ skill การเข้าครัวของเมย์คือศูนย์มากอะแต่รสบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่เมย์ทำมันก็อร่อยนะ แต่เมย์คิดว่าเมย์ต้องใส่ซอสอะไรมากขึ้น เพราะว่าเจ้าตัวบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอันเนี้ยที่เมย์ชอบมันไม่ค่อยมีรสชาติที่เด่นชัดมากนะคะ เมย์ว่ามันต้องเพิ่มซอสมันจะอร่อยกว่านี้ โอเคค่ะทุกคนและนี่ก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับการกิน wrap นะ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมช่วงนี้อยู่ๆเมนูนี้ก็ฮิตขึ้นมามากๆเลย วันนี้เมย์ก็คือได้กินแบบจุใจแล้วคงไม่กินไปอีกนาน เพราะว่ามันแบบแน่นม มากๆเลย เอาจริง wrap เป็นอาหารที่กินแล้วจุกมากเลยนะ เดี๋ยวเมย์คงต้องเดินเล่นรอบบ้านอีกสักสามรอบแล้วค่อยขึ้นไปนอน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งๆให้เมย์นะคะ บ๊ายบาย